เมื่อไหร่จะมากันวะ ยังยังไม่รับอีก ฮัลโหลเจล
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยถึงแล้วเนี่ย
อ๋อ นัดกี่โมงทำไมมาสายจัง อยู่คนเดียว เออเออรีบๆมาแล้วกัน แค่นี้แหละ รออะไรล่ะ ขึ้นรถดิ อ้าวมาละ ไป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  ทำไมมาช้าจังอ่ะ เอาคุยด้วยก็ไม่คุยอ้าว ใช่
นี่ไงร้านไก่ย่าง แต่ร้านไก่ไก่อร่อยเนื้อมันเหมือนเราไม่แห้งอะมันกรอบ ปลุกเขาไม่เท่าไหร่กลัวไก่จะสุก
อีกร้อยเมตรถึงอ่ะ
อ้าว
ค่ะ ไหนร้านไหนเนี่ย ร้านติดดินหรือเปล่า
เปล่ามันชื่อคนติดดินเจล
เออไปเอาไก่ก่อน
เอาเปล่า
ไก่ขอนแก่น เออพี่ดูขับดูทาง <laughs> คุยเรื่องของ
พ่อพี่ก็ชอบกินเนื้อปลาทอด พี่เคยซื้ออยู่แถว
ร้านไหนอ่ะ
นู้นไง วันนั้นมากินกับแม่อร่อยดีนะอาหารไม่แพงด้วย
แน่ใจนะเจลทำไมมันดูโทรมๆเก่าๆอย่างนั้นน่ะ
เออนะ
จะพังไหมน่ะ
ลองกินดูอร่อยดีนะเจ๊ว่า
จะแพ้ไหนก็เอาเหอะหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเร็ว
งั้นเลี้ยวแล้วนะสถิธรเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
ๆเอาเลย
เอาเลยร้านนี้แหละอร่อย
เอาสถิธรนะ
อร่อยทุกทีอะ
เฮ้ยอร่อยจริงๆก็เชื่อกูสิ เออ
ใจเหรอ
นี่แหละจ้า ร้านนี้แหละมากับแม่วันนั้นอะ
มากินต้มยำอ่ะต้มยำอะไรดีวะ
ต้มยำ
มันมีต้มยำรวมมิตรต้มยำทะเลต้มยำทะเลกะทิสดต้มยำกุ้ง แต่เขาไม่กินเนื้อต้มแซ่บเนื้อไม่เอา
ก็เอาเป็นพวกต้มยำที่มันมันข้นนี้ไหม
ต้มยำทะเลไหม เพราะรวมมิตรมันต้องมีพวกลูกชิ้นอะไร
เออ
เอาต้มยำทะเล น้ำข้น
ขอสักหน่อยดิ
หยุดหยุดถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยขอนิดเดียวก็ไม่แหว่งหรอก
มันจะ
เออมึงก็บอกไม่รู้เรื่องจะลงเฟซบุ๊ก
จะเอา ลงเฟซ
แต่กูเซ็งต้มมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้เรื่องจริง
มันแปลกๆมัน
มันกะทิพี่แป้ง
เอ้ยถ่ายแล้วไม่ต้องถ่ายนะไม่ได้บอกกับแม่ว่าจะมาเที่ยว
โอเคเขารู้งานอยู่
เฮ้ยมาเลยเฮ้ยถึงแล้ว
เออว่ะ
เออว่ะเหี้ยอะไร ก็มาก็มาด้วยกัน มึงเคยมาปะเนี่ย
เออเพิ่งเคยครั้งแรกเนี่ย
มันต้องมาในจังหวะเนี้ยลพบุรีอ่ะไอ้เหี้ยเป็นโอแบบไอ้สัตว์อ่างอ่ะเป็นอ่างอ่ะตอนแรกจะไปลงแล้ว
ลงไหน
ลงอ่างไง
อ่างไหน
เฮ้ยนั่นนี่นั่นนี่ไอ้เหี้ยใกล้น้ำเดี๋ยวกูโดดเลยมีตายโย
จัดไป
ได้หญิงด้วยไอ้เหี้ย ดูหลังดูหลังดูหลังโชว์หลังด้วย ไม่ธรรมดาจริง
มาไปดิ
หมดเลยวะ
อาจจะสั่งอะไรเขียนในนี้นะจ๊ะ
จ้าผมเอ้ยป้าเอาเบียร์มาก่อนเลย เอาเบียร์มาให้ผมสักแปดลัง
เออ
เฮ้ย
เอาสามพอโอเค เอามาก่อนสามขวด น้ำแข็งอะไรด้วยฮะ
เบียร์อะไร
เอาเบียร์ไอ้นี่เลย เบียร์เยอรมันอ่ะ มีป่ะ
ไทยพอ
มีเหรอ
ช้างช้างไทย
อ่าช้างพอเออกินช้างกินช้าง
ช้างไทย
ช้างที่อยุธยา ช้างพายเผือกอะไรนะไม่มี โอ้โหแย่แล้วป้า
อย่างนี้มันจะได้ถึงไงไง
หัวใจกับ
ป้ามีนี่ปะเนี่ยไอ ปลาฉลามป้าหูฉลามมีไหมหูฉลาม
ฉลามแดงอ่ะ
อะไรวะ
โอ้ยหนู
จะกินอาหารเหลา จะกินอาหารเหลาโอ้ยไปเถอะไป
ย้ายย้ายย้ายดีกว่า
ไป
เขียนให้ป้า
โอเคโอเคได้ได้ป้าโอเคเดี๋ยวผมเขียนให้กูเขียนไม่สวย
ป้า
โพสรูปดีกว่า แท็กหาปาล์มกับพี่แป้งแล้วกัน ว้าย อีตุ๊ดมาคอมเมนต์ด้วยอ่ะ มีเพื่อนจะมาหาอีกอ่ะ
ไม่มาก็ได้น้องก็สั่งอาหารกันเยอะแยะ
รอแป๊บนึงแล้วกัน
มาแล้วค่ะ
เอ้ยมึงมามา
ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ป้าไม่เอาเบียร์มาให้สักทีเหี้ยแม่ง
หมดกินเลยว่ะ
โอ้ย
เฮ้ยกูตัวเงาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกิน
ไอ้กินแล้วจะพัดเลย
แล้วไง
สเปคเลยสเปค ป้าป้า
ปลาไหมจ๊ะ
ชุดเท่าไหร่ครับป้า
ชุดละห้าสิบ
เอาให้หนูชุดหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ
ปลากระโดดด้วย
เออปลามันโดด
ปลาอะไรอะปลาอะไรอะปลา
ปลาดุกปลาดุกสองตัวเนี่ยถุงนึง
มีปลาช่อนไหมอยากปล่อยปลาช่อน
ไม่มี
อะไรวะเนี่ย
ไม่แต่ตัวน่ารัก
แหน่นะคะหรืออะไรคะเขียว
ปลาปล่อยได้เชื่อป้าปล่อย
อันนี้ป้าอยู่บ้านพักคนชราไหนคะเนี่ย
วะโอเคอย่าทิ้ง
แกเร็วโจ้
เดี๋ยวอธิษฐานขอพรด้วยนะจ๊ะ
ค่ะให้หนูสวยใช่ไหม
ใช่
รีบปล่อยเหอะชาตินี้ไม่สวยชาติหน้าจะสวยๆเนอะ
อธิษฐานก่อน
โอเคเกิดมาเจอกับมึง
<laughs>
ไม่อยากทำด้วยไม่อยากเจอ
อย่าทิ้งถุงลงแม่น้ำนะ เสร็จแล้วมาให้ป้า เดี๋ยวป้าจะไปใส่ปลาต่อ
จ้า
เพื่อลดภาวะโลกร้อนเนาะ
งกงก
เฮ้ยป้าเขา
ไม่ได้ต้องลดภาวะโลกร้อน ที่เดียวจะได้สะอาดโอเคไหมคะ
ค่ะ
ดีมากค่ะ
ไปเลยเดี๋ยวกูไปถีบมึงลง
เดี๋ยวป้ายืนรอตรงนี้นะหนู
เฮ้ยลงมาต่ำดิ
ได้ผัวแล้วเหรอโอ้ยผิด
ขอให้ได้เอเยอะ
สาธุ
ขอให้ผ่าน
สาธุ
ขอให้รับเอง
ๆเอแล้วจะเอค่ะ
เอค่ะเอสาธุ
สาธุเฮ้ยปลาดุกมีลายด้วยเว้ย
ไม่จะมาไว้
อันนี้จ้ะเบียร์หมดนะ
โอ้โห
เป๊ปซี่
ป้าเบียร์อะไรเนี่ย
มันหมดกินเป๊ปซี่ไปก่อน
โอ้โห หมดจริงๆเหรอ
เออ
เออไม่เป็นไรผมเมาไม่ก่อนหน้านี้แหละเออมากินก่อนเออแล้วน้ำแข็งผมอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวป้าไปเอามาให้
ไอแลนด์นะน้ำแข็งไอแลนด์นะ
โอเค
เอออย่าลืม
ป้าเร็วๆเลยไอ้ยป้า ไอ้แมวย่างด้วยที่หนึ่งอย่าลืมนะ
ขอให้ไวป่ะ
เออขอให้ไวไม่ไหวแล้วเนี่ยฝนตกด้วย
อืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ฝนจะตกแล้วอ่ะ
เร็ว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 เอาดิ
เปลี่ยน
ถ่ายไปตอนไหน
เฮ้ยโต้มีไฟปะวะ ไฟกูลืมมาว่ะ
ไม่มี เอาของกูไปเนี่ย
เออเอาไปห้าคน
แกทิ้งขยะลงไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ทิ้งลงไปได้ไง แกไม่เห็นป้ายเหรอว่าเขาเขียนว่าห้ามทิ้งขยะ
เฮ้ยมึงลงไปเก็บมีอะไรกันอ่ะ มีปัญหานิดหน่อยว่ะ
มันจะเป็นอะไรไปแค่ขยะชิ้นเดียว
เฮ้ยค่อยพูดกันก็ได้
ถ้านายทิ้งชิ้นเดียวคนอื่นคิดเหมือนนายอ่ะมีร้อยชิ้นน้ำก็เน่า ถ้านายไม่ลงมาเก็บมา เราจะไปบอกเจ้าของแบรนด์
เดินลงไปเก็บดิเห็นป้ายไหมเนี่ย ปรับจริงเนี่ยห้ามทิ้งขยะเนี่ย
ปรับเท่าไหร่วะ เหี้ยมันเรื่องจริงนะเนี่ย
นี่นายรู้เปล่า ตามพระราชบัญญัติความสะอาด และความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองพศสองห้าสามห้า การทิ้งขยะในแม่น้ำโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทเลยนะ รู้ปะเนี่ย
หมื่นนึงเลยเหรอวะ
ก็ลงไปเก็บเลย ลงไปเก็บก็จบแล้ว
ไอ้เหี้ยมันก็คงต้องเก็บจริงๆเหรอวะเหี้ยทั้งหมื่นหนึ่งไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ไหวแล้ว
โหเสื้อ
อ้าวฟองหายไปไหนอะ ฟองหายไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่มาเก็บดิ
หาดูดอก
ไหน เฮ้ยเจอแล้ว รู้งี้กูไม่ทิ้งเลย เกงยีนแม่งโคตรเอาถ่วงลงไปข้างล่าง
ดีแล้วที่นายเลิกเก็บมันขึ้นมา ถ้านายทิ้งมันลงไปอ่ะ ถึงจะเป็นแค่ชิ้นเดียวก็เหอะ แต่มันขยะมันก็เพิ่มขึ้น ทำให้น้ำเน่าเสียหมด แล้วก็ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศด้วย เรามาเที่ยวกันอย่างมีสติดีกว่า ไม่ทิ้งไม่จับไม่ปรับด้วย
ทีหลังผมจะไม่ทำแบบนี้แล้วครับ
เที่ยวกันอย่างมีความสุข
ตามรวมๆไปเถอะ
ไงพวกมึง